เขาไม่ได้พี่น้องเขาไม่ มาใหม่สี่ตัวเด้อพี่น้อง งัว งัวเถิกหนุ่ม ตัวนี้จักบาทตัวนี้ ตัวนี้สามหมื่นกว่า ตัวนี้สามหมื่นกว่าเด้อพี่น้อง นี่ คุณแม่ค้ากำลังมา แต่สิถามแม่ค้ามันก่อน
สามพัน
เท่าไรก็ว่าไปโลด
เออเท่าไรก็ว่าไปเลย
อืม สามหมื่นกว่าสองหมื่นกว่า
ตัวได้สามสิบ สามเจ็ดสามเจ็ด สามสาม เฮ้ยอยาก
ไปวะนั่นจักบาทตัวนั้นจักบาทนั่น
ใช่
นั่นแม่ตัวนั้นจักบาทนั่น
ตัวนี้สามหมื่นจ้า
สามหมื่น
ได้ เบิ่งยัง ตัวนี้สามหมื่น
ตัวนี้สามหมื่นนะพี่น้องนี่ตัวนี้สามหมื่น
มันใครคนของ
เขาไม่พี่น้องเขาไม่งัวเขาไม่
สามหมื่น
ตัวนี้สามหมื่น เปิดนายหอยเฮา นายหอยบ่ใส่เสียนายหอย ฮ้อน มีแต่งัวตัวงามเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งได้เด้อบ้านหัวดง
ขายแล้วจ้า
ขายแล้วติ
ขายแล้วรอส่งของอย่างเดียว
โอ้ ขายแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นขายแล้วพะนะพี่น้อง ถ้าเอาไปส่งอย่างเดียว
ตัวนี้สามหมื่นสาม
ตัวนี้สามหมื่นสาม ดึงว่าตัวงามเด้พี่น้องเอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยหยุดหยุดหยุด
บ่เป็นหยังดอก
ขายดีพี่น้องขายดีฟาร์มนี่ เอามาเท่าใดหมด บ่ได้อยู่คอกพอสองมื้อ เบิ่งตัวนี้พี่น้องตัวนี้เท่าใดตัวนี้
ตัวนี้สามสิบเจ็ด
ตัวนี้สามสิบเจ็ด หยุดหยุดหยุด แดดครับ
ตัวนี้งามกว่าหมู่
ตัวนี้ตัวนี้งามกว่าหมู่
ตัวนี้สามสิบเจ็ดคือกัน
ตัวนี้สามเจ็ดเดือนนี้พี่น้องนี่ มาเลือกซื้อเลือกหาได้เด้อพี่น้องเด้อ งัวเข้าซุมื้อ ออกซุมื้อ ซื้อซุมื้อขายซุมื้อ
ในของตัวนี้
ในคอกก็มี
ว่าเมียโค้ง เมียจา เมียผูลูกกระทบหูเงามีเบิด
งัวมันสิมีอยู่ ทุกทุกรุ่นนะพี่น้องมีตัวน้อยตัวใหญ่ตัวเฒ่า แม่สาวแม่หนุ่มพ่อหนุ่มก็มีเบิดเด้อพี่น้อง
แม่ลูก
แม่ลูกก็มี งัวเฒ่างัวแม่โค้งก็มีแม่นบ่
แม่นจ้ะ มีเบิดทุกรุ่น
มีทุกรุ่นมีทุกรูปแบบ ตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นก็มี งามๆก็มี จ่อยๆก็มี <laughs> ไปไปเข้าห่มแม่ค้า พอดีเอาไปส่งใส่มื้อนี้
ว่าไปส่งอันนาเชือก
ไปนาเสียก
และบริบี
เพิ่นสิเอาไปส่งบรบือกับนาเสียกเด้อพี่น้อง ในสี่ตัวนี่
อีกมื้อหนึงในคอก เดี๋ยวไปส่งไปส่งอีก
อยู่ในคอกเพิ่นก็มีป๊าดในคอกก็มี
หมู่นั่นก็ขายแล้วก็มี เราส่งอีกรอดหลัง
ในคอกมีจักตัวในคอกอะ
ในคอกสิ
สิบกว่าตัวได้บ่
สิบกว่า
สิบกว่าตัว
แม่ลูก
ตัวน้อย
แม่ลูกอีก
ตัวขี้โพก็มีแม่นบ่
มีคือกัน
ขี้โพก็มี ครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ฟาร์มบ้านหัวดงหลังเทศบาลตำบลบ้านหัวดงนี่แหละพี่น้อง
ฟาร์มไอริน
ฟาร์มไอรินเพิ่นมาซื้อฟาร์มไอรินพะนะ ไอรินลี่
น้องไอริน
น้องไอรินลินลี่
น้องไอรินฟาร์ม
น้องไอรินฟาร์ม โอ้แดดคัก เดี๋ยวส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวมีงัวมาใหม่เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง มื้อนี้แดดคัก ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ